สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เขยบ้านนอก มื้อนี้ ลมหนาวเริ่มเข้ามาอีสานแล้วเด้อครับผม อากาศบ้านเราเริ่มเย็นแล้ว เสียงลมแบบ เย็นครับ มานามาสวน มื้อนี้บ่มีหยังดอก มื้อนี้มาดายหญ้า หญ้ามันหลายมื้อนี้ หญ้าหลายคัก ดายมันออก ตามเลย อากาศเย็นดีอยู่ เย็นสบายแฮง เสียงลมได้ยินเสียงลมบ่ ผมให้ฟังเบิ่ง ลมพัดเอื่อยๆ ข้าวกำลังออก เขาเรียกออกดอกออกรวงล่ะ ยินบ่นี่ยินเสียงลมบ่ ลมเย็นสบาย แบบอยู่ในสวนแบบ เงียบๆ ลมเย็นลมเย็น ลมพัดเอื่อยๆ โอ้ เฮ็ดงาน เฮ็ดสวนไป เมื่อยก็พัก เมื่อวานได้จากนะ จากฟาร์มกบ เขาเรียกฟาร์ม ที่เลี้ยงกบนะคุณ มาเนี่ย ได้ยามันป้องกันพวกงู งูมันหลายมาจอบกินมัน ปลูกบักนัด บักสับปะรด ลองปลูกคั่นไว้ ได้หญ้ามันหัก มันโดนหญ้าทับ กล้วย โอ้ย หลาย บักหุ่ง มาครับ มาครับ กลับบ้าน ผมก็เนี่ยเฮ็ดงานอยู่ สมุทรปราการคือกันครับ ช่วงโควิดเลยกลับมา อยู่บ้าน กลับมาเฮ็ดตั้งแต่โควิดแรกแล้วครับผม ได้ยินบ่เสียงลม ไป ดายหญ้ากันครับผม ได้หญ้าได้หญ้าฟังเสียงลมอากาศเย็นๆ ที่จริงไอ้มันก็ ช่วยให้ ดินมันชุ่มชื้นอยู่เดะแต่ว่ามันแย่งอาหารพวก ที่เราปลูกเนี่ย ชุ่มชื้นเดี๋ยวค่อยเอา มันมีน้ำอยู่ดอกมันเป็น มันจะได้แปลนำป้องกันพวกงูพวกหยัง หญ้าเยอะได้เอาไปใส่โคนมัน ลมหนาวมาแล้ว วันนี้ที่นี่ปลาขอนปลาขอนเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่ง อยู่หน้าอีก อันหนึ่งมันมีอยู่ อีกฟากหนึ่ง ได้หญ้าเบิ่ง ใส่คอนเวิร์ต ของแท้นะครับ ครับผม มาเจออิหยังหัวเนี่ย เห็นอยู่ในช่องหนึ่งนะเพิ่นว่ามันเป็น อบเชยเถาแม่นบ่หรือเขาเรียกว่าตำยานหรือกำยานนะครับ เนี่ย แม่นบ่ อันนี้ผมบ่มั่นใจแต่ผมไปเบิ่งแล้วมันคือเหมือนเถอะวะ อบเชยเถาตัวเมียแม่นบ่ ที่ว่าพวก สรรพคุณพวก ยาบำรุงร่างกาย รากมันสิหอมอิหยังนะ แล้วเอาไปต้มกินดองเหล้าจั่งซี้ หรือเอาไป ใส่ต้มใส่น้ำอาบหรืออบจั่งซี้แก้โรคผิวหนังแม่นบ่นี่ อบเชยเถา ผมเห็นมันขึ้นเต็มเลยนี่ อยู่ในนาเอ้ยอยู่ในไร่ ดงมันเป็นดง มันจะมีหยังอบเชยเถาตัวผู้ตัวเมียบ่ แม่นบ่ ตามที่พ่อรู้เด้อ ใช่หรือไม่ครับผม มั่นใจว่าแม่นบ่ แต่มันเหมือนเด้ เดี๋ยวสิลองขุดรากมันมาเบิ่ง อบเชยเถา สรรพคุณ ยาบำรุงร่างกาย หรือเขาเรียกอะไรโดสู้เมียบ่ต้องเป็นยา แบบยาอันนั้นเด้ ยาสมรรถนะอหย่างเด้แค่บำรุงร่างกาย หุ่นฟังพุ่นก็เต็มอยู่ ผมสิลองขุด เบิ่ง รากมัน นี่ครับผม รากมันลึกมันขาดนะ มันสิมี ยางแม่นบ่ เชยเถาตัวเมียกินเดี๋ยวผมสิดมให้เบิ่ง กินกับหอมๆอยู่เด้ครับ รากมัน หอม กินหอมเลย ขยี้เบิ่ง หอมครับผมว่าแม่นอยู่ดอก อบเชยเถาตัวเมียนี่ พอดีถางหญ้าแต่มันก็มาเจอ เป็นดงเลย อยู่นี่ เพราะว่ามันก็มีราคาอยู่บ่หรือจั่งใด ถ้าขุดไปถึงรากมันนี่มันขาดก่อน นี่ขยี้ หอม อบเชยเถา ชัว หอม นี่เห็นบ่ ที่ว่าสิถางมาเจอก็เอาเก็บไว้ สรรพคุณหลาย